องนะคะ วันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนลายดอกแก้วคุณลูกค้าขารุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายสไลด์ รุ่นนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายสไลด์สวยๆนะคะ ราคาผืนละ หกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ หกร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ วันนี้เรามีให้ชมให้ช็อปนะคะ มากมายหลากหลายเฉดสีมากๆเลยนะ คุณพี่นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปจะเป็นสีชมพูนะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ เลือกซื้อนะคะจะเป็นสีชมพูแล้วก็สีเหลืองค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบสีฟ้าไหม ถ้าชอบสีฟ้าราชินี คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเนาะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากเป็นเซตของฝากที่มีนะคะ มีผ้าเช็ดมือ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็มีถุงผ้า หนึ่ง ชิ้นแบบนี้ค่ะ แถมให้ฟรี หนึ่ง เซตแถมให้ฟรี หนึ่ง เซตค่ะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง แบบนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ สอง ชิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท คุณลูกค้าจะได้รับเป็นเซตของฝากพรีเมียมที่มีผ้าขาวม้าที่มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเพิ่มเติมมาอีก หนึ่ง ชิ้น แล้วก็มีผ้าเช็ดมือ แล้วก็มีถุงผ้าด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดผ้าถุงค่ะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอรุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายสไลด์นะ รุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายสไลด์เพราะว่าคุณลูกค้าลองสังเกตดู จะมีสีฟ้าที่มากกว่าสามเฉดสี จะมีเฉดสีฟ้าที่มากกว่าสามเฉดสีค่ะคุณลูกค้าคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้ารับหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ สองผืน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท คุณลูกค้าจะได้รับเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้ไปเลยนะ คุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆวันนี้สั่งซื้อสินค้านะคะตั้งแต่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปต่อหนึ่งออเดอร์ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะเซตของฝากพรีเมียมหนึ่งเซตแบบนี้แถมให้ฟรีทันทีด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าให้ทางร้านของเราตัดให้ก็ได้นะ อยากให้ทางร้านของเราตัดเป็นผ้าถุง อยากให้ทางร้านของเราตัดเป็นกระโปรง แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้คุณพี่ประเสริฐนะคะ สั่งซื้อ สองผืนเลยนะคะ รับสีเหลืองแล้วก็สีชมพูค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะนำไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยผืนนี้สีฟ้าราชินีผืนนี้สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาถ้าบอกว่าเป็นผ้าฝ้ายสไลด์จะเป็นสีฟ้าที่มีมากกว่าสามเฉดสีค่ะคุณลูกค้าขาตั้งแต่สีฟ้าพาสเทลสีฟ้าราชินีแล้วก็สีฟ้าน้ำทะเลเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ อยากดูอยากชมเพิ่มเติมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วย รวมไปถึงคุณลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยผืนนี้สีฟ้าผืนนี้สีฟ้าราชินีสวยๆค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าจะรับหนึ่งผืนหก ร้อยเก้าสิบ บาท ได้รับเป็นเซ็ตของฝากพรีเมียมคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยมีผ้าเช็ดมือนะ มีผ้าเช็ดมือแล้วก็มีถุงผ้าแถมให้ฟรีหนึ่งเซตแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ สอง ชิ้นล่ะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท คุณลูกค้านะคะ ก็จะได้รับเซตของฝากพรีเมียมวันนี้นะคะ ก็จะมีผ้าขาวม้าเพิ่มเติมเข้ามาให้อีกหนึ่งชิ้นด้วย แล้วก็มีผ้าเช็ดมือนะคะ แล้วก็มีถุงผ้านะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้นแบบนี้ แถมให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าขาตลอดเดือนกันยายนนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปต่อหนึ่งออเดอร์นะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าไปตัดเอง รวมไปถึงคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดนะคะ ชุดไทยสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ แถมให้ฟรีทุกท่านเลย แถมให้ฟรีทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัด สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองได้เลยคุณลูกค้าขาสวยถูกใจแน่นอนค่ะมาต่อกันที่สีม่วงคุณพี่ผืนนี้จะเป็นผ้าฝ้ายสไลด์นะคะผ้าฝ้ายสไลด์สีม่วง มีสีม่วงมากกว่าสามเฉดสี มีสีม่วงอะไรบ้าง สีม่วงดอกมะเขือที่เห็นชัดเลย สีม่วงดอกมะเขือค่ะ สีม่วงพระเทพค่ะ สีม่วงมะปรางค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงสีม่วงเปลือกมังคุดด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีม่วงอยู่แล้ว คุณลูกค้าเลือกซื้อนะคะ ผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้ว ผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้ว คุณลูกค้าขามีสีม่วงมากกว่าสามเฉดสี เวลาเรานำไป mix and match ใส่กับเสื้อ เป็นอะไรที่ใส่ง่ายมากๆ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใส่จะมีเสื้อสีม่วงสีไหน เราก็สามารถสวมใส่กับผ้าถุงผืนนี้ได้ทั้งหมดเลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนำไปตัดเป็นผ้าถุงนำไปตัดเป็นกระโปรงค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อไปตัดเย็บได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นมินิเดรสน่ารักนะบอกก่อนเลยว่าน่ารักมากๆนะคะ พอค่ะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว รอบเอวไม่เกิน สามสิบสี่ สะโพกไม่เกิน สี่สิบสี่ ความยาวชุดสุดผ้าได้ถึง สามสิบห้า นิ้ว แต่ความยาวแขนได้อยู่แค่แขนสั้นนะเป็นความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า คุณลูกค้าจ๋าหนึ่งผืนสามารถตัดได้ เพราะว่านุ่มก็ได้นำไปตัดเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ขอบพระคุณทุกทุกออเดอร์เลยนะที่สั่งซื้อเข้ามาในวันนี้นะคะ คุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยคุณพี่ประเสริฐค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดระยองนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาบอกว่ารับสองชิ้นเลย รับสองผืนเลยรับสีเหลืองแล้วก็สีชมพู รับสีเหลืองแล้วก็สีชมพูขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนจะนำไปใส่กับเสื้อเฉดสีอะไร สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าจ๋า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าตอนนี้นะคะกำลังรับดูรับชมนะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อยู่บนสมาร์ททีวีอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในโน้ตอยู่ในโน้ตบุ๊กอยู่ในแท็บเล็ตเนาะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาหานุ่มได้เลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้าฝ้ายสไลด์ เป็นงานผ้าฝ้ายสไลด์นะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าคะผืนนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้าค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกมากสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีเทา แล้วก็ชอบเฉดสีฟ้าที่เป็นฟ้าเบาๆเทาเบาๆคุณพี่จ๋าสีเทาเงินใส่ได้วันนี้นะคะสีฟ้าอะไรบ้างมีสีฟ้าราชินีสีฟ้าน้ำทะเลสีเทาค่ะสีเทาสีขาวสีครีมเลือกซื้อผืนนี้นำไปตัดเย็บเป็นผ้าถุงแล้วสวมใส่กับเสื้อที่คุณลูกค้ามีอยู่ได้เลยคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะมาให้ดูให้ชมกันคุณลูกค้าคุณพี่จ๋าผืนหนึ่งเหรอหกร้อยเก้าสิบจ้ะผืนหนึ่งหกร้อยเก้าสิบบาทตัดผ้าถุงได้เลยค่ะคุณลูกค้ารอบเอวเท่าไหร่คุณลูกค้ารอบเอวเท่าไหร่จ๊ะนุ่มหลอนุ่มใส่รอบเอวสามสิบสะโพกสี่สิบค่ะความยาวสุดผ้าถุงได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วเพราะว่าเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องถ้าเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องความยาวสุดผ้าได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วเลยคุณลูกค้าจะนำไปตัดเย็บในรูปแบบไหนคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้ผืนนี้สีเทานะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเทาอมฟ้าสวยมากเลยใช่ไหมคุณลูกค้าที่ชอบแบบเฉดคลาสสิกอย่างเงี้ยคุณลูกค้ามีเสื้อนะคะมีเสื้อลูกไม้ที่เป็นแบบว่าเป็นสีเทาใช่ไหมเป็นสีเทาเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้นำไปตัดได้เลยนะ ได้เลยจ้ะพี่ได้เลยค่ะจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มกดไลค์กดติดตามกด subscribe ค่ะกดไลค์กดติดตามกด subscribe รับสิทธิพิเศษนี้ไปเลยคุณพี่จ๋าจัดส่งฟรีทั่วไทยใช่พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มค่ะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะต่อให้แบบว่าที่บ้านของคุณลูกค้าตอนนี้เนาะแบบว่าพายุมันเข้าเนาะเราสามารถจัดส่งสินค้าได้ทุกวันคุณลูกค้าคะจะส่งให้เลยแล้วเพราะว่าเราก็จะแพ็คไปให้อย่างดีเลยนะคะคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามานะคุณพี่บอกว่าถึงเร็วมาก <laughs> รวดเร็วทันใจค่ะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราถ้าเราบอกว่าถ้าเราจัดส่งวันนี้อย่างเช่นวันนี้วันจันทร์คุณลูกค้าจ๋าวันอังคารวันพุธวันพฤหัสคุณลูกค้านับแค่นี้เลยถึงมือคุณลูกค้าแน่นอนแต่ถ้าเรานัดวันไหนคุณลูกค้าก็บวกไปประมาณ สองถึงสาม วันแค่นั้นแหละค่ะคุณพี่จ๋าแต่งานผ้าไทยที่เป็นงานสั่งตัดรองงานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันประมาณนี้ค่ะไม่เกินนี้นะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะที่สั่งซื้อเข้ามานะคะไม่ว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดนะคะเสื้อสั่งตัดชุดเดทนะคะวันนี้คุณลูกค้าขาช่างกำลังดำเนินการตัดให้อยู่นะเดี๋ยววันประมาณไม่เกินวันพุธนะคะเดี๋ยวนุ่มจะได้จัดส่งให้นะคะทุกๆออเดอร์เลยขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณคุณพี่ที่สั่งตัดผ้าถุงเข้ามาด้วยขอบพระคุณนะจ๊ะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะผืนนี้ค่ะจะเป็นแบบว่าเป็นเฉดสีชมพูจะเป็นเฉดสีอ่าจะเป็นเฉดสีแดงก็ได้นะคุณลูกค้าจ๋าจะเรียกว่าสีอะไรดี นุ่มขออนุญาตเรียกว่าสีชมพูนุ่มขออนุญาตเรียกว่าสีชมพูนี่แหละค่ะที่คุณพี่ประเสริฐเลือกซื้อนี่แหละคุณพี่ประเสริฐบอกว่ารับสีชมพูนี่แหละค่ะคุณลูกค้าขาจะเป็นชมพูสไลด์เฉดเข้มนะจะเป็นชมพูสไลด์เฉดเข้มเพราะว่ามีชมพูเยอะเลยอ่ะมีชมพูบัวหลวงด้วยนะมีชมพูบัวหลวงด้วยนะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเหมือนจะแบบว่าเป็นชมพูบานเย็นด้วยนะเป็นชมพูเข้มๆใช่ไหมสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยชมพูนุชมพูโอรสก็ใส่ได้นะคะผืนนี้นะคะผ้าถุงนะคะจะเป็นเฉดชมพูเข้มจะเป็นเฉดชมพูเข้มคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายสไลด์เฉดชมพูเข้มผืนนี้สวยมากๆเลยคุณพี่จ๋านำไปสวมใส่นะคะกับเสื้อเฉดสีชมพู ได้ทุกเฉดเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะงานผ้าไทยของฝากสวยๆงานผ้าไทยของฝากสวยๆผืนนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้ะเป็นไงคะสวยเนาะเห็นไหม ลายนี้สวยมากนะคะผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าจะนำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีไหนแค่นั้นเองค่ะถ้าเป็นเฉดสีชมพูเข้มๆคุณลูกค้าก็เลือกผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยให้ทางร้านตัดให้ยินดีค่ะคุณลูกค้าอยากให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงทรง เอ กระโปรงทรงหางปลาหรือว่าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงคะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างหรือว่าอยากตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จธรรมกายคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงความยาวของกระโปรงที่คุณลูกค้าเคยใส่เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ยินดีค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาดูผืนนี้ก่อนเนาะผืนนี้ค่ะจะเป็นสีเหลืองพาสเทลผืนนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองพาสเทลคุณลูกค้าขาดูสิเห็นไหมเป็นเฉดสีเหลืองที่แบบว่าเนาะมีมีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีส้มด้วยนะมีทั้งเหลืองทั้งส้มนะจะเป็นเหลืองพาสเทลส้มพาสเทลได้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าจะไปใส่กับสีเหลืองพาสเทลหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปสวมใส่กับสีส้มพาสเทลก็สวยนะเห็นไหมสวยมากเลยนะคะนี่เห็นไหมใส่ได้ค่ะใส่ใส่กับเฉดสีส้มก็ได้ใส่ใส่กับเฉดสีเหลืองก็สวยสีส้มก็ได้นะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นส้มพาสเทลอะไรเงี้ยส้มชาไทยอย่างเงี้ยได้อยู่นะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะใส่กับสีเหลืองก็ตั้งแต่สีเหลืองรวงผึ้งสีเหลืองมัสตาร์ดอย่างเงี้ยค่ะสีเหลืองทองก็ใส่ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสีเหลืองที่เป็นสีเหลืองดอกคูณก็ใส่สวยค่ะใส่ได้เลยผ้าฝ้ายสไลด์ค่ะเป็นผ้าฝ้ายสไลด์สวยๆคุณลูกค้าค่ะวันนี้เฉดสีเหลืองผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วสีเหลืองค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้หนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้ารับไปเลยค่ะของขวัญของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะมีผ้าเช็ดมือแล้วก็มีถุงผ้าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าอยากได้ผ้าไทยรูปแบบไหนรุ่นไหนอยากได้ผ้าทอมืออยากได้ผ้าทอเครื่องคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะผ้าทอมือเราก็มีสองรูปแบบจะเป็นผ้าทอมือสองตะกอนะคะแล้วก็ผ้าทอมือสี่ตะกอที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะสนใจติดต่อเลือกช็อปสินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกได้เลยค่ะถ้าเป็นรูปแบบนี้เหรออันนี้นะคะจะเป็นอ่าเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนรุ่นนี้จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่คุณลูกค้าชอบนะคะผ้ารูปแบบไหนบอกได้ชอบผ้าอยู่ทรงอยู่ตัว ก็เลือกเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบเนื้อผ้านุ่มๆผิวๆนะ ก็เลือกใช้เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนได้เลยคุณลูกค้าคะจะเลือกผ้าแล้วสั่งตัด หรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองก็ยินดีค่ะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้คุณลูกค้าจ๋าอยากเลือกผ้าเอง คุณลูกค้านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านจะได้ส่งรูปให้ดูให้ชมนะจ๊ะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีชมพูพาสเทล เฉดสีชมพูนูดเฉดสีชมพูโอรส คุณลูกค้าขาเป็นเฉดสีชมพูเบาๆเลยนะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ค่ะ ผ้าฝ้ายสไลด์สีชมพูอ่อน ผ้าฝ้ายสไลด์ลายอ่ะผ้าฝ้ายสไลด์สีชมพูพาสเทลขอใช้คำนี้ละกันเนาะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าผืนนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะนำไปสวมใส่กับเสื้อสีชมพูนูดเหมาะสำหรับกับเสื้อนะคะ ที่เป็นสีชมพูโอรสประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะเป็นเฉดนะคะ ผ้าฝ้ายสไลด์สีชมพูพาสเทลค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจผืนนี้สวยมากผืนนี้สวยมากๆเลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีสีชมพูอยู่ คุณลูกค้าชอบชอบซื้อเสื้อใช่ไหมชอบซื้อเสื้ออยู่ใช่ไหมชอบซื้อเสื้อแล้วเสื้อน่ะเป็นสีแบบว่าเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ คุณลูกค้าก็เลือกซื้อผืนนี้นำไปตัดเป็นผ้าถุงได้เลยจ้ะสวย สวยค่ะ เป็นไงเห็นไหมคลาสสิกมากนะคะ เรียบหรูดูดีมากๆคือหวานสุดๆเลยอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบหวานละมุนมากๆเลยนะ เป็นอะไรที่แบบว่าเห็นแล้วแบบหวานละมุนมากๆเลยนะคุณลูกค้านำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีชมพูที่คุณลูกค้ามีอยู่ได้เลยนะเฉดนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะเฉดนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยวันนี้ค่าผ้าพร้อมค่าตัดจัดโปรสุดพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะขอบพระคุณมากๆจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ขอขอบพระคุณคุณพี่ประเสริฐนะคะคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดระยองนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาสองผืนค่ะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาสองชิ้นคุณลูกค้าจ๋านำไปตัดเย็บได้เลยนะหนึ่งผืนสามารถตัดผ้าถุงได้หนึ่งผืนค่ะคุณลูกค้าจ๋าผ้าหนึ่งชิ้นสามารถเลือกตัดได้หนึ่งอย่างคุณลูกค้าจะนำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงถ้านุ่มๆจะไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเพราะว่านุ่มใส่ได้พอดี <laughs> นะคะเพราะว่าผ้าหนึ่งชิ้นตัดได้ค่ะเพราะว่านุ่มใส่รอบอกสามสิบหกค่ะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบคุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะอยากให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยยินดีค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะถ้าตัดเป็นมินิเดรสคุณลูกค้าคะถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้เลยจ้ะเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้เดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถเลือกผ้าแล้วอยากตัดในรูปแบบไหนคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเลือกได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ขอเป็นแบบ pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นนะคะก็คือที่นุ่มใส่ที่คุณลูกค้าเห็นนุ่มใส่นะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยชอบนะคะชุดที่นุ่มใส่ ชอบชุดที่นุ่มใส่ชุดไหนชอบเสื้อที่นุ่มใส่นะคะตัวไหนคุณลูกค้าสามารถบอกได้หรือว่าคุณลูกค้าชอบผ้าถุงที่นุ่มใส่ผืนไหนคุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหนึ่งผืนวันนี้หกร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าจะได้รับเป็นเซตของฝากนะคะมีผ้าเช็ดมือนะคะมูลค่าห้าสิบบาทแล้วก็มีถุงผ้าใบละสามสิบห้าบาทแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อสินค้านะคะตั้งแต่เก้าร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปคุณลูกค้าค่ะวันนี้ตอนหนึ่งออเดอร์นะหนึ่งออเดอร์เก้าร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะได้รับเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้ฟรีหนึ่งเซตเลยคุณลูกค้าคะมีผ้าขาวม้านะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนละหนึ่งร้อยบาทมีผ้าเช็ดมือนะคะชิ้นละห้าสิบบาทแล้วก็มีถุงผ้าใบละสามสิบห้าบาทแถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรารวมไปถึงฝากแนะนำบอกต่อด้วยละกันเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆรอคุณลูกค้าอยู่มากมายหลากหลายรายการเลยนะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปเนาะขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาเยอะแยะมากมายขอบพระคุณแอดมินมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะคุณพี่คะขอบพระคุณมากๆเลยนะชื่นชอบผ้าไทยเข้าดูเข้าชมได้เลยตอนนี้เขาอัปโหลดนะคะเข้าทางช่อง YouTube อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน รีวิวเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยนะว่าเป็นสินค้ารุ่นไหนแบบไหนเป็นของคุณพี่ท่านใดอยู่อำเภออะไรนะคะอยู่จังหวัดอะไรก็เข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยนะคะคลิปนี้ อี พี นี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ประเสริฐค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วเข้ามาสองชิ้นคุณลูกค้าคะสอง